การพัฒนาเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษชายแดน เป็นนโยบายสำคัญที่เริ่มดำเนินงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อสนับสนุนการกระจายความเจริญสู่ภูมิภาค ยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตของประชาชน จัดระเบียบและเสริมสร้างความมั่นคงบริเวณชายแดน รวมทั้งเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ โดยใช้ประโยชน์จากการเป็นช่องทางการค้าชายแดนหลัก และการตั้งอยู่บนแนวระเบียงเศรษฐกิจสำคัญของประเทศในภูมิภาค ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้กำหนดให้มีคณะกรรมการนโยบายการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ หรือกพส ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน มีคณะอนุกรรมการ และคณะทำงานภายใต้กพส รวม สี่ ชุด และคณะกรรมการในระดับพื้นที่ เป็นกลไกขับเคลื่อนการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งครอบคลุมการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ สี่ ภาค ได้แก่ ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางตะวันตก และภาคใต้ และเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษชายแดน สิบ เขต ได้แก่ ตาก เชียงราย หนองคาย นครพนม มุกดาหาร กาญจนบุรี สระแก้ว ตราด สงขลา และนราธิวาส ที่ผ่านมาในส่วนของเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษชายแดน ภาครัฐได้สนับสนุนและขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยให้สิทธิประโยชน์ส่งเสริมการลงทุนระดับสูง เพื่อดึงดูดการลงทุนในกิจการเป้าหมาย และกิจการทั่วไป ทั้งมาตรการของ บี โอ ไอ กรมสรรพากร และกรมศุลกากร รวมทั้งมีศูนย์บริการเบ็ดเสร็จด้านแรงงาน และการลงทุน เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ประกอบการ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสำคัญซึ่งทยอยแล้วเสร็จ เช่น สะพานข้ามแม่น้ำเมยแห่งที่สอง สนามบิน และทางหลวงสายตากแม่สอด ในเขตตาก ทางหลวงหมายเลขสาม ช่วงตราด หาดเล็ก ในเขตตราด ทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสอง วานใหญ่ ธาตุพนม ในเขตมุกดาหาร ด่านศุลกากร ในเขตกาญจนบุรี สงขลา เชียงราย หนองคาย นครพนม และนราธิวาส ศูนย์เปลี่ยนถ่ายรูปแบบการขนส่งสินค้าเชียงของ ในเขตเชียงราย และนิคมอุตสาหกรรมในเขตสงขลาและเขตสระแก้ว การพัฒนาด้านสังคมสาธารณสุขและแรงงาน โดยเพิ่มศักยภาพโรงพยาบาลและอุปกรณ์การแพทย์ เฝ้าระวังและควบคุมโรคติดต่อ บริหารจัดการแรงงาน โดยพัฒนาฝีมือแรงงานไทย ให้แรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานแบบไปกลับ ซึ่งต้องตรวจและทำประกันสุขภาพ และการจัดหาพื้นที่พัฒนาเพื่อสนับสนุนการลงทุนของภาคเอกชน รวมทั้งการดำเนินงานด้านการตลาด และการประชาสัมพันธ์ ดึงดูดนักลงทุนโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ให้เข้ามาลงทุนในเขตชายแดนเพิ่มขึ้น ผลจากการขับเคลื่อนการพัฒนาดังกล่าว ทำให้เกิดการขยายตัวของกิจกรรมทางเศรษฐกิจ สร้างโอกาสในการประกอบอาชีพ เพิ่มรายได้ และยกระดับคุณภาพชีวิตให้คนในพื้นที่และพื้นที่ต่อเนื่อง โดยมีการลงทุนของเอกชนไทยและต่างชาติมากกว่า สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท และธุรกิจใหม่ของ เอส เอ็ม อี เพิ่มขึ้นกว่า เจ็ดพัน ราย เกิดการเติบโตของธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ และธุรกิจบริการ เช่น ที่อยู่อาศัย ห้างสรรพสินค้า ร้านอาหาร รวมถึงมีระบบคมนาคมและโลจิสติกส์ ระบบสาธารณูปโภค และสาธารณูปการ และมีด่านศุลกากร และด่านตรวจคนเข้าเมืองที่ทันสมัย สะดวกและรวดเร็ว การบริการสาธารณสุขชายแดนที่ได้มาตรฐาน และครอบคลุมทั่วถึง การขับเคลื่อนการพัฒนาในระยะต่อไป เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษชายแดน จะยกระดับการผลิตและการบริการของพื้นที่ โดยใช้เทคโนโลยีที่สูงขึ้น เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม ใช้ประโยชน์จากโครงสร้างพื้นฐานที่รัฐลงทุนไว้แล้วให้เต็มศักยภาพ เพิ่มบทบาทของภาคการผลิต และบริการในห่วงโซ่อุปทานของภาคและประเทศ เชื่อมโยงกับพื้นที่ต่อเนื่อง ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ และพื้นที่เศรษฐกิจอื่นทั้งในประเทศและประเทศเพื่อนบ้าน และสนับสนุนให้ เอส เอ็ม อี และวิสาหกิจชุมชนเข้ามามีบทบาทในห่วงโซ่อุปทาน เพื่อให้ได้รับประโยชน์จากการพัฒนาไปด้วยกัน ตลอดจนส่งเสริมและสนับสนุนสินค้าและบริการที่มีศักยภาพ และขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่ของทั้ง สิบ เขต เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษชายแดน เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน และสนับสนุนประเทศไทยให้เติบโตได้อย่างสมดุลและยั่งยืน